มึงบอกกูแรปไม่ดี ปิดเอาทูสักที กูนะเพื่อนทูพี คนที่ด่ากูพ้องตาย คนที่ด่ากูพ้องตาย
เด็กๆมันก็หลบกันไม่ดีนี่ยังโอมามันเขาลบกันไม่ดีพวกเฟซปลอมปล่อยมันตลกกันไม่ดีปล่อยพวกลูกตุ๊ดให้มันตบกันไม่ดีเดี๋ยวกู on tour มึงอิจฉากูดิพวกมึงอยากดังเราภาษากูดีๆเข้ามาเลียตีนกูก็มาหากูดีๆเดี๋ยวกูตีบหน้าให้มึงไปสู่สุคติเย็ดแม่โทษทีที่กูไม่ขี้แอคแต่ถ้าอยากเดี่ยวเสี่ยวนัดวันดิพวกเด็กเคี้ยตัวเนี้ยมันขี้แฟะกูยังไม่ด่าสักคำพวกหน้าคีย์บอร์ดไอสัตว์มันขี้แพ้พวกกระจอกลุยดอกกูไม่ฟังแซะกูตลอดถวยห่อแต่ไม่ทำแล้วกูเสียใจด้วยเพลงพวงไม่ดังที่คอกูทองกับเพชรใน สิบแปด เค มันโคตรจะคลาสสิกเย็ดแม่มันลงมาเช็คนี่ วี วี เอส เพชรที่คอมึงมีแต่พลาสติกราคาที่คอกูมากกว่า แปดหมื่นฮิปฮอปปลอมกูเชิญแผนกอื่น ดี วาย โอ เอ มึงไม่ต้องแตกตื่นแต่กูมาแบบจดแต่หัวมึงแตกหมดมีแต่พวกกระจอกมาตลอดที่กูดูแต่เสือกทำตัวเป็นกูรูแล้วถ้ามึงอยากเก่งมึงเข้ามาดูกูน้องๆหนูหนูเร็วๆมาดูกูมึงเลิกพิมพ์แล้วกลับไปคิดดิไหนช่วยแรปให้กูฟังให้กูจำสักนิดดิหนักหัวพ่องเป้าถ้ากูจะ auto ไม่ฟังก็ปิดไปอย่ามัวแต่นอนโง่เย็ดแม่
มึงบอกกูแรปไม่ดี ปิดเอาทูสักที กูนะเพื่อนทูพี คนที่ด่ากูพ้องตาย คนที่ด่ากูพ้องตาย